สำหรับคลิปนี้จะสอนวิธีการสร้างข้อมูลในลักษณะที่เป็นตารางด้วยตัวโปรแกรม Tableau Desktop สำหรับการสร้างข้อมูลที่เป็นตาราง เราสามารถทำการเริ่มต้นข้อมูลจากตัว Dimension ก่อนได้ อย่างเช่น เราเลือกข้อมูลแสดง Category แสดงข้อมูล Subcategory แสดงข้อมูล Region เราต้องการแสดงข้อมูลยอดขาย เราสามารถนำเซลล์เข้ามาวาง เราจะเห็นว่าข้อมูลแสดงออกมาเป็นลักษณะที่เป็นตาราง เราสามารถปรับแต่งเรื่องของเมนู Analytics และใส่ข้อมูลผลรวมทั้งแนวนอน แนวตั้ง และผลรวมที่เป็น Subtotal ในแต่ละ Category ได้ เราสามารถปรับแต่งลักษณะข้อมูลที่เป็นสี หรือว่าแสดงเป็น Highlight Table นำข้อมูล Total เข้ามาแสดงเราก็จะได้ตารางที่มีลักษณะที่เป็นสี และมีการไล่เฉด สามารถปรับแต่งตัว Label โดยการคลิกขวาที่ตัวแคปซูลแล้วเลือก Format เลือก Unit ก็จะทำให้ข้อมูลมีความกระชับมากขึ้น ไม่มีตัวจำนวนตัวเลขที่เยอะมากเกินไป โดยใส่หน่วยเข้าไป นี่ก็จะเป็นการแสดงผลในลักษณะที่เป็นตารางด้วยตัวโปรแกรม Tableau ครับ